บทที่108นิกายฝึกมังกร ร่างกายอันแข็งแกร่งของงูเหลือมยักย้ายขดตัวและพันรอบชั้นต่างๆของเรือ ทำให้พวกมันส่งเสียงดังเอียดอาร์ตเรือเต็มไปด้วยนักวิชาการที่ตกตะลึงและคนพายเรือก็กลัวจนตัวสั่น เว่ยหยงคุณบินได้ไหมฉินมู่ถามขึ้นทันใด เว่ยหยงยังไม่กลับคืนสู่สติสัมปชัญญะอะไรนะ ฉินมู่ยกมือขึ้นและโยนชายอ้วนลงจากเรือเสียงกรีดร้องของเว่ยหยงดังมาจากด้านล่างฉันบินไม่ได้ ฉินมู่กระโดดลงจากเรือหูหลิงเอ๋อที่เมาสุราตอนนี้มีสติสัมปชัญญะเหมือนนกฮูกในตอนกลางคืน เมื่อฉินมู่กระโดดลงจิ้งจอกน้อยก็ร่ายมนต์และลมกระโชกก็พาฉินมู่ลอยขึ้น ฉินมู่เหยียบลมเป่าปากลงมาและเอื้อมมือออกไปคว้าเว่ยหยงเว่ยหยงยังคงตกใจอยู่มองลงไปและกรีดร้องอีกครั้ง หยุดส่งเสียงซะ ฉินมู่วิ่งอย่างบ้าคลั่งเหนือพวกเขาเรือขนาดใหญ่ส่งเสียงดังเอียดอาดและเอียดอาด และอาคารที่พังทลายก็คำรามลงมาฉินมู่หลบหลีกในอากาศซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลีกเลี่ยงต้นไม้ยักย้ายที่คำรามและพุ่งเข้าไปในระยะไกล เว่ยหยงมองกลับมาด้วยสายตาที่มึนงงเขาเห็นว่าอาคารถูกทับงูใหญ่ขดตัวอยู่บนเรือ รัดแน่นขึ้น เรือกำลังจะถูกบีบคอเป็นสองท่อน นักวิชาการบนเรือกระโดดลงจากเรือทีและคนพลังเหนือธรรมชาติบางส่วนได้เรียนรู้วิธีการบิน และควบคุมอาวุธวิญญาณให้บินได้แต่บางส่วนไม่ได้เรียนรู้และพวกมันก็ร่ายรำในอากาศและคำรามลงมา หลงเจียนหนานเจ้าต้องการก่อกบฏหรือไม่ กัปตันเรือโกรธจัดเขาแปลงร่างเป็นยักษ์ย้ายแห่งไฟและฆ่าชายผู้มีเสน่ห์ พลังเหนือธรรมชาติของเขามีอำนาจเหนือผู้อื่นอย่างมากแต่เรือไม่สามารถรองรับการต่อสู้ระหว่างสองปรมาจารย์ได้อีกต่อไป ห้องเล่นแร่แปรธาตุหลักของเรือถูกทำลายโดยงูยักษ์เภสัชกรและเด็กชายที่อยู่ข้างในรีบวิ่งออกไปและกระโดดออกจากเรือ ในเวลาเดียวกันงูยักษ์ย้ายก็พ่นหมอกพิษใส่หน้ากัปตันยักษ์ย้ายไฟหยุดลงทันทีและล้มลงนอนหงายตรง จบแล้ว ใบหน้าของเว่ยหยงซีดเผือกประตูมังกรก่อกบฏ ผู้ที่เลี้ยงหนอนยาวคือคุณชายน้อยหลงเจียหนันแห่งประตูมังกรผู้ร้ายที่มีชื่อเสียง ฉินมู่พยายามอย่างเต็มที่ที่จะจับเขาไว้และวิ่งไปที่พื้น มีเชิงเขาอยู่ด้านล่างซึ่งพวกเขาสามารถซ่อนร่องรอยและไม่ให้คนแข็งแกร่งของประตูมังกรพบเห็น หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ลงจอดได้ในที่สุด หูหลิงเอ๋อสลายคาถาและกำลังจะพูด แต่ทันใดนั้นก็มีเสียงกรีดร้องดังมาจากท้องฟ้านักปราชญ์คนหนึ่งเดินผ่านเรือนยอดไม้หนาทึบและล้มลงตรงหน้าพวกเขา ฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยตับและสมองของเขากระเด็นลงบนพื้น ปัง เสียงทุ้มๆดังขึ้นอีกจากไม่ไกล ปังปัง ปัง เชิงเขาแห่งนี้เหมือนฝนและเหล่านักวิชาการก็ร่วงลงมาจากท้องฟ้าทีละคนแต่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ใบหน้าของเว่ยหยงซีเซียวและร่างกายของเขาสั่นเทาหูของฉินมู่ขยับและเขาก็ดึงเขาไปข้างหน้าอย่างกระทันหัน และวิ่งอย่างบ้าคลั่งด้านหลังพวกเขามีเสียงดังปังเรือครึ่งหนึ่งพังทลายลงมา ทำลายป่าภูเขาต้นไม้ที่ล้มลงทีละต้นพุ่งไปทุกทิศทุกทางซึ่งน่ากลัวมาก ตัวเรือขนาดใหญ่ของเรือก่อสร้างเลื่อนออกไปไกล100 ฟุตเกือบจะทับฉินมู่ที่กำลังวิ่งอยู่และในที่สุดก็หยุดลง ฉินมู่ยังคงวิ่งไปข้างหน้ามีเสียงดังสั่นสะเทือนพื้นดินจากเรือก่อสร้างนั่นคือการระเบิดของเตาหลอมแร่แปรธาตุ คลื่นอากาศที่พุ่งกระฉูดทำให้คนสองคนและจิ้งจอกกระเด็นออกไป ฉินมู่ลงจอดปล่อยเว่ยหยงและกระซิบว่าไปกันเร็ว อาจารย์ของนิกายฝึกมังกรจะมาที่นี่เร็วๆ นี้เพื่อตรวจสอบว่ามีผู้ใดรอดชีวิตหรือไม่ เว่ยหยงสงบสติอารมณ์ลงและรีบวิ่งไปข้างหน้าทันทีโดยกล่าวว่าพวกเขาจะทำอย่างไรหากพวกเขาเห็นผู้รอดชีวิต ฮูหลิงเอ๋อกรอกตาใส่เขาดูเหมือนเมาเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเมาอย่างลับๆเจ้าอ้วนเว่ย เจ้าคิดว่าอย่างไร เว่ยหยงตัวสั่นคราวนี้พวกนิกายฝึกมังกรกล้ามากจนกล้าโจมตีเรือของนักวิชาการที่มาปักกิ่งเพื่อสอบเข้าราชสำนัก เมื่อปรมาจารย์แห่งจักรวรรดิฟื้นจากอาการบาดเจ็บเขาจะไม่ปล่อยพวกนิกายฝึกมังกรไปแน่นอน เจ้าคิดจริงๆหรือว่าปรมาจารย์ได้รับบาดเจ็บ ฉินมู่ส่ายหัวและกล่าวว่าในความคิดของข้าปรมาจารย์ไม่ได้รับบาดเจ็บเลย แต่ต้องการล่อกองกำลังทั้งหมดที่ต่อต้านเขาในยานคังออกมาและจับพวกมันทั้งหมดในครั้งเดียว ไม่ใช่ว่าเขาล่อนิกายฝึกมังกรออกมาหรือ เว่ยหยงตกตะลึงและพูดด้วยเสียงที่สูญเสียไปคุณหมายความว่าเป็นไปไม่ได้ ฉันได้ยินมาว่าตอนนี้มีการกบฏไม่น้อยกว่า20 ครั้งโจมตีเมืองและยึดครองที่ดิน ทำให้ผู้คนเสียชีวิตและบาดเจ็บนับไม่ถ้วนและยังมีโจรจำนวนมากที่อาละวาด ปรมาจารย์ยอมให้สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ฉินมู่กล่าว นี่เป็นการสมคบคิดทางการเมืองโดยธรรมชาติถ้าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บ เขาจะสามารถนำคนทรยศเหล่านี้ออกมาได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงได้รับบาดเจ็บ เขาพ่ายแพ้ในต้าสู้และถูกลอบสังหารระหว่างทางกลับเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ทั้งชื่อเสียงและความแข็งแกร่งของเขาได้รับความเสียหายอย่างมากใครจะยอมสละโอกาสอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ เขากล่าวอย่างเด็ดขาดในความคิดของฉันปรมาจารย์เมืองควรวางแผนไว้ตั้งนานแล้ว เขาจะไม่ดำเนินการเพื่อปราบปรามการกบฏก่อนที่คนทรยศทั้งหมดจะถูกเปิดโปง เว่ยหยงยังคงพบว่ามันยากที่จะยอมรับและพึมพำแต่ผู้คนมากมายจะต้องตาย แต่ปัญหาที่เกิดจากปรมาจารย์แห่งจักรวรรดิยานข้างจะถูกกำจัดไปโดยสิ้นเชิงใช่ไหม ฉินมู่เหลือบมองเว่ยหยงชายอ้วนคนนี้มีความยืดหยุ่นอย่างน่าประหลาดใจและสามารถตามทันความเร็วของเขาได้ อย่างไรก็ตามเห็นได้ชัดว่าเขาไม่เข้าใจลมมากนักและไม่สามารถบินตามลมได้ เขากล่าวว่าเขาได้ขจัดปัญหาไปหมดแล้ว เมื่อเขาออกไปต่อสู้ในอนาคตใครจะกล้าทำอะไรลับหลังเขา นอกจากนี้หากปรมาจารย์จักรพรรดิสามารถจับศัตรูทั้งหมดได้ในครั้งนี้ ใครจะกล้าคัดค้านหากเขาต้องการขึ้นครองบัลลังก์ เว่ยหยงตัวสั่นหลายครั้งและมองดูเขาราวกับว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดพี่ฉินคุณและฉันอายุใกล้เคียงกันใช่ไหม คุณคิดแผนและกลอุบายมากมายได้อย่างไรจิ้งจอกน้อยเขาเป็นวิญญาณจิ้งจอกแก่ที่บ่มเพาะเป็นมนุษย์แล้วใช่ไหม หูหลิงเอ๋อพูดด้วยความตื่นเต้นเว่ยปังคุณก็รู้ด้วยเหรอฉันสงสัยมานานแล้วว่าปรมาจารย์หนุ่มเป็นจิ้งจอกตัวผู้ที่กลายเป็นวิญญาณ เว่ยหยงกล่าวว่าอย่าเรียกฉันว่าเว่ยปังตระกูลเจียงหลิงเว่ยของฉันเป็นตระกูลใหญ่ที่มีชื่อเสียงอย่างน้อยก็หนึ่งตระกูล มันจะน่าอายถ้ามันหลุดออกไป จิ้งจอกน้อยกล่าวว่างั้นฉันจะเรียกคุณว่าอ้วน เว่ยหยงเงียบไปครู่หนึ่งแล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่าคุณควรเรียกฉันว่าเว่ยปังเพราะยังไงฉันก็อ้วนเล็กน้อยเหมือนกัน ทันใดนั้นฉินมู่ก็ถามเว่ยหยงการฝึกฝนของคุณคืออะไร ฉันได้ทำลายกำแพง5ดาวและเปิดสมบัติศักดิ์สิทธิ์5ดาวแต่ระดับการฝึกฝนของฉันดูเหมือนจะไม่สูงกว่าของคุณมากนัก เว่ยหยงสงสัยระดับการฝึกฝนของคุณคืออะไร อาณาจักรตัวอ่อนวิญญาณ ฉินมู่ม้วนพลังชีวิตของเขา ดึงมีดเชือดของเขาออกมาและพูดว่าเว่ยหยงคุณจัดการกับสองส่วนฉันจัดการสองส่วน เว่ยหยงไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรทันใดนั้นงูใหญ่สี่ตัวก็ว่ายน้ำออกมาจากป่าตรงหน้าเขา พร้อมกับเสียงขลุ่ยไพเราะและกระฉับกระเฉงมาก ราวกับว่าเด็กสาวชาวบ้านขี้เล่นกำลังแกล้งงูเขียวในหญ้าและทำนองก็ชวนตกใจและสูงและต่ำคนที่เล่นขลุ่ยน่าจะเป็นศิษย์ของนิกายฝึกมังกรฉินมู่มองไปทางเสียงแต่ไม่เห็นอาจารย์ของนิกายฝึกมังกร เขาน่าจะซ่อนตัวนิกายฝึกมังกรเดิมที่เป็นนิกายในมณฑลต้าซิงใกล้กับเมืองหลวง นิกายนี้หากินด้วยการเลี้ยงงูและงูตัวใหญ่จึงเรียกตัวเองว่าฝึกมังกร นิกายนี้ถูกปรมาจารย์ระดับชาติปราบและใช้ชีวิตอย่างสงบสุข พวกเขาเลี้ยงสัตว์แปลกๆในกองทัพด้วยและยังมีงูยักษ์ที่ศิษย์ของนิกายฝึกมังกรเลี้ยงไว้ด้วย เสียงขลุ่ยชัดเจนและงูก็ว่ายไปพร้อมกับเสียงขลุ่ย พี่ฉินอาวุธของนิกายฝึกมังกรนั้นดูคล้ายงู แต่จริงๆแล้วมันคือเสียงขลุ่ยๆของพวกเขาควบคุมการโจมตีของงู เว่ยหยงกำลังจะบอกฉินมู่เกี่ยวกับวิธีการโจมตีของนิกายฝึกมังกรแต่ฉินมู่ก็รีบออกไปแล้ว เว่ยหยงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากก้าวไปข้างหน้าและรีบรุดไปข้างหน้า ทันใดนั้นเสียงขลุ่ยก็ดังขึ้นและสั้นลงงูมงกุฎแดงก็เร่งความเร็วและพุ่งเข้าใส่ทั้งสองตัว ทันทีที่ฉินมู่เผชิญหน้ากับงูตัวแรกแสงมีดก็สว่างขึ้นอย่างกระทันหันระเบิดออกมาเหมือนลูกบอลสีเงิน การต่อสู้ยามค่ำคืนในเมือง ในทันใดนั้นเลือดและเนื้อก็กระจัดกระจายไปทั่วก่อนที่งูมงกุฎแดงจะพุ่งเข้าใส่แสงสีเงินก็ผ่านตัวของมันไป แสงสีเงินพุ่งจากหัวของงูไปยังหางของงูหลังจากที่แสงสีเงินหายไป ก็เหลือเพียงกระดูกงูขนาดใหญ่ไม่มีร่องรอยของเนื้อและเลือด ในเวลาเดียวกันหูหลิงควบคุมดาบลมเพื่อฟันงูตัวอื่น เสียงขลุ่ยควบคุมงูให้เปิดปากและดูดดาบดาวบลมเข้าไปในปากของมัน จากนั้นก็เกือบจะพ่นหมอกพิษออกมา ฉินมู่ชี้ไปข้างหน้าและแทงดาบเทพยาซ่าเข้าไปในดวงตาของงู เขาชูนิ้วขึ้นด้านบนและดาบก็หลุดออกจากหัวของงูทันที อีกด้านหนึ่งเว่ยหยงก็พุ่งไปข้างหน้าเขามีพื้นฐานการฝึกฝนที่แข็งแกร่งและกล่องดาบอยู่ที่หลัง เขาควบคุมดาบบินจำนวนหนึ่งเพื่อแทงงูกล่องดาบยังเป็นอาวุธจิตวิญญาณ แต่ความคมของมันด้อยกว่าดาบของฉินมู่และมีดเชือดเนื้อ เว่ยหยงว่ายน้ำอย่างคล่องตัวภายใต้การโจมตีของงูสองตัวทำให้งูได้รับบาดแผลจากดาบมากขึ้น แต่เขาไม่สามารถหาโอกาสในการฆ่างูทั้งสองตัวได้แม้ว่าพื้นฐานการฝึกฝนของเขาจะแข็งแกร่ง แต่ทักษะการต่อสู้ของเขาได้กว่าฉินมู่มากและการเคลื่อนไหวของเขาก็ยังเป็นการเคลื่อนไหว ทางวิชาการโดยไม่มีความสามารถในการฆ่าด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ทันใดนั้นหูหลิงก็กระโดดเข้าไปในป่าและฉินมู่ก็พุ่งเข้าไปในป่าจากทิศทางอื่นเช่นกัน เว่ยหยงกรีดร้องและต้องการรีบเข้าไปแต่ถูกงูสองตัวพันไว้และไม่มีโอกาส ในขณะนี้เสียงขลุ่ยหยุดลงอย่างกระทันหันงูทั้งสองตัวก็ตะลึงเล็กน้อยเมื่อไม่มีคำสั่งของขลุ่ย เว่ยหยงฉวยโอกาสฆ่างูสองตัวทันทีเขาพุ่งเข้าไปในป่าและได้ยินเสียงจิ้งจอกน้อยเว่ยอ้วน ทางนี้ เว่ยหยงรีบไปและเห็นฉินมู่และจิ้งจอกน้อยอยู่ที่นั่นต้นไม้สูงใหญ่ข้างๆมีเลือดไหล แต่เว่ยหยงไม่เห็นใครเลยเมื่อมองดูอย่างใกล้ชิดเขาก็เห็นว่าไม่ใช่ต้นไม้ที่มีเลือดไหล แต่เป็นผู้ชายเสื้อผ้าของผู้ชายคนนั้นเหมือนกับเปลือกไม้ทุกประการ แม้แต่ใบหน้าของเขาก็ยังปกคลุมไปด้วยเนื้อสัมผัสคล้ายเปลือกไม้ คนคนนี้ขุดหลุมบนต้นไม้เพียงพอที่จะให้เขาซ่อนตัวอยู่ในนั้นหากคุณไม่ดูอย่างระมัดระวังคุณจะไม่เห็นเขาเลย พวกเขาเป็นสาวกของนิกายฝึกมังกร หัวใจของเว่ยหยงเต้นรัวและเขาพูดว่าพี่ฉินสาวกของนิกายฝึกมังกรมักจะออกไปเป็นกลุ่มเสมอ คุณหมายความว่า ใบหน้าของฉินมู่ก็เปลี่ยนไปเช่นกันและเขามองเข้าไปในส่วนลึกของป่าทึบที่มีต้นไม้เขียวชอุ่ม จากนั้นก็มีร่างนับร้อยเดินออกมาจากลำต้นไม้โดยมีพื้นผิวคล้ายเปลือกไม้บนร่างกาย เสียงขลุ่ยดังขึ้นและงูใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนก็ว่ายออกมาจากด้านหลังป่า ปกคลุมภูเขาและทุ่งนาด้วยงูมงกุฎสีแดงของงูใหญ่เหล่านี้เปรียบเสมือนดอกไม้ที่พลิ้วไหวตามสายลม